เมื่อกี้คดมาเลยไหมล่ะ
ครับ
อืม
ครบแล้ว
ครบแล้ว
ผมมันยังไม่ครบหรอก
ครบเลยด้วยสิ
หลวงพี่ตั้มหลวงพี่เต้ยหลวงหลวงพี่เออไม่เป็นไร
เออ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวท่านก็ไปหาเราเดี๋ยวท่านก็ซื้อปลาทูไปถวาย
ครับ โอ้โหเออปลาทูอยากได้ปลาทูมันมันนะ
นี่หลวงพี่พระครู
ครับ ครับ
หลวงพี่ตั้มในใจดีนะ
อืม
ไปหาที่ไรเล่นปลาทูเค็มไปให้ทุกที
ยังไม่หมดเลยนะ
เออ ซื้อปลาทูเค็มไปถวายเห็นว่าหลวงตาแจ่มเนี่ยอยู่กันดาร
โอ้โห
นะ ก็เป็นอันว่ากันหาชาลี
ก็ขึ้นจากสระศรีโบกขรณีกราบพระบาทราชบิดาน้ำตาล่วงหลั่งไหลลิน
ครับ
พระเวสสันดรก็ทรงหลั่งน้ำทักษิโนทกให้ตกเหนือยังมือพราหมณ์พราหมณ์ชูชกและก็ยกกันหาชาลีให้
อืม
หลังจากที่ชูชกได้รับมอบหมายให้กันหาและชาลีแล้วครับท่านพระครู
เป็นยังไง
ไม่รู้ว่าอาฆาตพยาบาทโกรธโทโสโมโหกันมาแต่ชาติไหน
ครับ
ฉุดกระชากลากตีกันหาชาลีไม่ได้ปราณีแม้แต่น้อย
อ่า
แต่นี่กันหาชาลีอะน้อง
เป็นไง
ไอ้พ่อก็ไม่เหลียวแลไอ้แม่ก็ยังไม่กลับ
ครับ
เหลียวซ้ายแลขวาเช็ดน้ำตาไปด้วยไม่รู้จะให้ใครช่วยได้สั่งนกสั่งไม้เป็นความรำพันขึ้นว่า
นายจะกล่าว ความ นาไปตาม ภาษา ถึงแก้วกันหา พอชาลี ชอชอบแก ตีนาให้เดินเดิน
กันหาน้อย เออ กันหาน้อย ระหอย ระเหียมนากระปรก นักกระปรี ระหกระเหินปืนพระองค์นะทรงดำเนินนั้นนะเสด็จเดิน นะตามชาลี
หน้าตาอื่นอ่อนอ่อนอ่อนสุดกายนั่งลอง แล้วก็กี่ วอนพี่เชษฐ์ นะ พี่ชาลี ชีวิตน้องนี้ ของไม่เขินคอ
สองเท้าน้อ องระบมเจ็บ ทั้งน้ำนะก็เหน็บ นะบาดทะบมนะเป็นน้องลาย นะละลุ่มลงเจ็บทั้งบาดบง นะปวดนะระบม
นา
นะ
น้องยาวเท้า ก้าวไม่ไหว ถ้าเดินเดินไปก็ คง จะล้มนาน้องอยากนา และหิวน้องนร่างกาย ระบมนาแทบบ้านรา
ชา
ย
ลีจึงปลอบว่าแก้วกันหานนะเจ้าจงอุตส่าห์นะแข็งนะพระทัยถึงพี่ จะอุ้มนะก็อุ้ม ไม่ไหว เอาด้วยเท้านะจันไร มันคอยเตือนต
ถ้าแม่น้องตายพี่จะขอ
ี
ตายด้วยเป็นเพื่อนรวมมวยกับแม่โค ทีวี เราสองพี่น้อง ทั้งสองปี กรรมเรามี แล้วน้องแก้วตา
นะว่าแก้วตา เมื่อชาติก่อนเราเคยพรากลูกนกกรรมเรา ได้ชกนะซึ่งลูกกาเป็นกรรมนะสักน้องนะทั้งสองรานนะจึงต้องจากอมารดา แต่ยังยาว
นาแต่อย่างยาวกันหาย สามน้องพระสาวลีสงสารแม่ มันตีนา แม่คนกล้าวแม่กลับมา ไม่เห็นลูกคงจำตอกสาวแม่จะ งอยเหงา เศร้า ประทา
แม่
ย
เออ แม่เคยรักลู กเคยปลูกรักคราวนี้แม่จักนะได้ชมใครนี่แม่จะชม คนอื่นนะมันไม่ชื่นหัวใจ นะเสมือนหนึ่งได้ ชมลูกยา
นั บแต่นี้แม่ จะมีแต่ตอกและกรรมแล้วก็แม่จะชอบจะทำ แล้วนาแม่นา แม่จะ บายเน และเบื่อหน้า แม่จะ ตามหาทั่วทุก ตำบ
แม่
ล
จะกูกอง แล้วร้องเรียกสำเนียงพลา เพียก ในไพรสน ในจะ ดูดินแทบสิ้น ชนแม่ จะทุกทน นาเว ในฐานะ
เรื่องจริงไอ้เท่าชลาตาชูชก ว่าพระเวสสันดรยกให้แล้วเท่าชลาตาชูชกก็ไม่ได้รอช้า ชุดกระชากลากตีกันหาชาลีจนลุกล่วงประตูป่าไป
ครับ
คราวนี้จะได้ย้อนกล่าวถึงพระนางมัทรีอีกครั้ง
เป็นยังไง
ออกป่าหาผลไม้ทุกเมื่อเชื่อวันอากาศเคยแจ้งสว่างไสววันนี้กลับมืดครึ้มเป็นหมอกควัน
ครับ
ทั่วป่าหิมพานต์
อย่างนั้น
มัทรีก็มานึกแปลกใจว่าเอเอ๊ะคงจะเกิดเป็นรางร้ายแก่ตัวเราหรือลูกผัวเป็นแน่
ครับ
คนละวนค้นหาผลไม้ได้พอประมาณหลังจากนั้นเธอได้ว่าหาบที่แหลกคานใส่พระอังสา
ครับ
วิ่งบ้างเดินบ้างในระหว่างทางเทพพยดาเจ้าแปลงเป็นสองเสือสามสัตว์มานอนสกัดกั้นขวางทางพระนางมัทรีเขาไว้
ครับ
เหตุเพราะว่าถ้าเกิดขืนปล่อยให้มัทรีไปในตอนนี้
ก็จะประสบพบเท่าทชีชูชกฉุดกระชากลากสองกุมารกันหาและชาลี
ก็จะไปทันทานขององค์พระเวสสันดร
ครับ
ฉะนั้นเทพพยดาเจ้าก็จะได้แปลงเป็นสองเสือสามสัตว์มานอนสกัดกั้นขวางทาง เมื่อพระนางมัทรีเสด็จมาเห็นสองเสือสามสัตว์นอนสกัดกั้นขวางทางเธอตกพระทัยจนหาบคานหล่นจากพระอังสา
นางก็ก้มกราบอ้อนวอนไหว้จนกระทั่งแสงสุริยาลาลับอับแสงแสงสีสสิธรจันทราขึ้นมาแทนสองเสือสามสัตว์จึงลุกหลีกหนทางให้แก่นางมัทรี
มัทรีไม่ได้รอช้า
เป็นยังไง
ว่าสองเสือสามสัตว์
หลีกแล้ว
หลีกหนทางให้แล้ว
ครับ
ด้วยความรักลูกห่วงผัว
อืม
เธอจะได้คว้าหาบเสแหลกผ่านใต้พระอังสาวิ่งบ้างเดินบ้างจนกระทั่งถึงอาสม
อืม
เมื่อถึงอาสมนั้นทันใดท่านพระบราช
เป็นยังไงครับ
มัตสีก็เรียกร้องหาลูก
โอ
แต่ก็นึกแป้ลกใจว่าเอ๊ะเอ๊ะทุกวันนั้นมัตกันหาชาลีเคยวิ่งออกมารับหน้า
หาบขอทาน
แม้กันหาจะเสวยนมชาลีก็จะเสวยผลไม้แต่วันนี้ไม่มี
ครับ ไม่มี
มีแต่รอยเท้าย่ำพื้นทรายรอบอาสมเอ๊ะเป็นเหตุไฉนแน่
พระนางมัทสี จึงเข้าไปกราบทูลถามความนี้แก่พระเจ้าเวสสันดร
โสโพธิสัตโต
เป็นยังไง
เรื่องจริงพระเวสสันดรเห็นมัตสีเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการ ออกป่าหาผลไม้แล้วก็เธอก็มาถามถึงลูกแต่ครั้นจะบอกความจริงไปพระเวสสันดรก็เกรงว่ามัตสีนั้นจะเสียใจ
ครับ โอ
กลัว้ว่าจะอกแตกตาย
ครับผม
กลัวว่ามัตสีนั้นจะมาตายสักกลางป่า
ครับ
เวสสันดรจึงหาเสแสร้งหาเรื่องอื่น
ยังไง
เอามาเพื่อที่จะ
กลบเกลื่อน
กลบเกลื่อน
แสดงว่าเอาความหึงเข้ามาถ่วงเอาความหวงเข้ามาหัก
ครับ
ให้มัทสีนี่เบี่ยงเบนความรักจากลูกไปเคืองผัว
เวสสันดรจึงด้วย เอ่ยวาจา
เป็นการตัดพ้อต่อว่าขึ้น
นาพระเวสสันดร เมื่อตอนกล่าวหา เหลือเพศหน้า นางมัตสี ควาย มุนีเรื่องเสียราชา จึงเอื้อนองค์กามแน่ ด้วยทันใด อาจารย์รา ว่าจะตัดนับประพาสอดูบางดับศอกของนาง ให้เสื่อมหายเจ้าความเหิงเข้ามาตรึงใจ แล้วก็ ปราศัย ว่ากับมันตี ว่าตัวน้องเป็น กษัตริย์ มีคุณสมบัติ
ถวายบังคมเพคะ
นี่สมศักดิ์ศรี
หม่อมฉันกลับมาจากป่า
สม นา มมาชัว
อยากรู้ว่ามันกันหาชาลีอยู่ที่ไหน
ว่ามัตสียอดกัน ยานีหนึ่ง ว่านายนาง รูปก็สวย สกุลก็โส เปรียบเหมือนนกยุง มีแววที่ห่างน้องไปดูเยี่ยง เอามาแบบอย่างแน่ สกุลนาง ว่านาย วันนา ไปหากินนาในเทีย ไกลไกลเมื่อเหีย ชวนไกล นาตน พยา รู้จักนเวลา นะ ว่าเวลา รีโพ ทลา ว่ากลับลาง ณตำรานกนี้ ช่างดีนะ
พระองค์ทำไม
ละแต่น้องมาตีเมีย
ทำไมเพคะ
นะ ว่าเอาแบบอย่างเที่ยวลองละเลิง ในดงราง
หม่อมฉันรีบแล้ว
โลกหัวให้โยกข้างล่าง ไม่เคยจะเลี้ยวแล สงสารโลกน้อยคอยชะเง้อ หน้าฟ้า ละเมอนาเรียกหาแม่
หม่อมฉันกลับมาแล้ว
แม่ ก็ไปมัว แม่ก็ไปมัวก็อิตาละ ตัดแต่ เจ้าทำเหมือนแม่ ฮัลโหล ไม่มี นา
มันมีเหตุการณ์
จะรักเดิน ได้แทงเดือน ไปพบนะเพื่อนนะ ไม่เกรงใจพี่ไอเราก็โต ก็จนป่า นี้น้อง ไม่มีนะ ความเกรงกลัว นี่มัดสีเอ้ย
เพคะ
เจ้าไม่รู้หรอกหรือตอนนี้มันกี่โมงกี่ยามแล้ว
มันจะบ่ายสามแล้วเพคะ
เออแล้วทางไหนเลยมัตตีทำไมถึงเพิ่งมาแล้วมัตตีเอ้ย
หม่อมฉันกลับมา
ทุกเมื่อเชื่อวันมัตตีเคยปฏิบัติอย่างนี้หรือเปล่า
พระองค์
ออกป่าหาผลไม้
พระองค์ฟังคำพูดหม่อมฉันสักเล็กน้อย
ได้ผลไม้ก็กลับแล้ว แล้วทำไมละมัตตี การที่มัตตีทำอย่างนี้ นึกว่าเราเวสสันดรนี่จะรู้ไม่ทันหรอกหรือ
พระองค์ไปรู้อะไรมา
ตอนที่มัตตีจะออกป่าจำได้ไหมมัตตี
หม่อมฉันไม่เคยลืม
มัตตีจำได้ไหมตอนออกจะออกจากป่า
หม่อมฉันจำได้
เจ้าทำเป็นกระบิดกระบวนร้องห่มร้องไห้ หน้าอาสมขององค์เวสสันดร แกล้งมาสะบัดหาสะบัดคอน ทำเป็นไม่จากไม่อยากจะจากลูกรัก
พระองค์
แล้วแต่เป็นไงเรามันตีเอ้ย
พระองค์เพคะ
ทำเป็นร้องห่มร้องไห้
พระองค์ฟังหม่อมฉัน
ว่าห่วงลูก รักผัว ไม่อยากจะจากลูกไม่อยากจะจากผัวออกป่าหาผลไม้ และเป็นไง
พระนางมัทรี
เมื่อออกไปแล้วเป็นไง นี่ก็บ่ายสามบ่ายสี่โมงเข้าไปแล้ว
เมื่อได้ฟังคำพระเวสสันดร
กันหาคาลี
บริภาษตัดพ้อ
หาผลไม้ก็ไม่มี
พระนางมัทรี
มาตีกลับมาจนมืดจนค่ำจนเย็นป่านนี้นึกว่าเวสสันดรผู้นี้จะรู้ไม่ทัน
มัทรีลืมไปเลย
มัดสี เจ้าไปมัวคบชู้สู่ชายอยู่ใช่ไหม
พระเวสสันดร
ยังได้กลับมาจนเย็นจนค่ำป่าชนี้
เมื่อพระเวสสันดรได้ทรงบริภาษตัดพ้อ
มัดสีเอ้ย ถ้ามัดสีตัดสินใจว่าจะมีสองผัวสามผัวไปให้ไกลเวสสันดรไป
ฟ้า หนง
เยอะแล้วเยอะแล้ว
เดี๋ยวน้อยเดี๋ยวน้อยก็ว่ากูน้อยจัง อย่านัดหมดด้วยมึงเดี๋ยวเหอะ ฝ่ายอนง องค์มัด สีได้ฟังสามี มาตรัสว่า ทั้งแดกทั้งตำแสนช้ำอุรา พระเวทตรัสมาไม่มีเยื่อใย ครั้นมัดสีนี้จะนิ่งอยู่ยอมช่างเหล็กนะไม่รู้จะเข้าใจ ผิดได้ ว่ามัดสีนี้ เป็นคนนะเลวไหล มีหลายหัวใจ เอารักแล้วเจอจาง ถึงแม้ จะถูกพิเวกเขาว่า นะทั้งแดกทั้งดามนะทั้งหลายสิบอย่างอโยมช่างเหล็กทั้งหลาย นะที่ได้ฟังถ้าหากไม่พูดเสียบ้าง อกแตกตายพระองค์ฟังนะเพคะโศกคิดถึงลูกก็เสื่อมสางเออน้อมอาเสียนพลาง ยกมือไหว้ ทูลสนองพระผู้ว่าในโปรดทราบความเป็นไป นะ ของมัดสีไม่นึกไม่ฟัง ไม่นึกนะไม่ฝันว่าเหตุการณ์วันนี้ มันแปลกเหลือดีนะไม่เหมือน นะแต่ก่อนพยับอมืดคลึ้มนะปลกคุมดงดอนนะไม่ได้หยุดนอนรีบมาตามทาง พอมาหน่อยท่านก็เกิดวิบัติอาสองเสือสามสัตว์นะสกัดนะกันขวา แยกเขียวอาตั้งทางนะอยู่กลางทางมัดสี อลงนั่งนะ ลงนั่ง นะลงไหววา